สิพามาปลูกผักบุ้งจ้า ผักบุ้งแช่น้ำก่อน อันนี้ก็สิเป็นปลูกผักสลัด ผักสลัด แล้วก็อันนี้สิเป็นมะเขือม่วง มะเขือสีม่วง มาจ้า พามาปลูก อันนี้สิปลูกผักบุ้งก่อนนะจ้า เตรียมดินไว้ ปลูกผักบุ้ง เม็ดผักบุ้งแช่น้ำก่อน มันแข็ง เม็ดผักบุ้งเอาแช่น้ำคืนหนึ่ง ค่อยงอกเร็ว นี่ทางมา ปลูกกันไว้นำเลยนะ <laughs> เพื่อมันบ่เกิดทุกเม็ด ที่จริงว่าเกิดอะเคยกลบดินบางๆ กลบ กลบบางๆ กลบ เพราะว่าเฮาแช่น้ำมาแล้ว มันสิงอกเร็ว มันเหลือ ก่อน อันนี้ก็สิเป็นผักกวางตุ้งที่ปลูกไว้นี่ ผักกวางตุ้ง ผักชี ผักชี อันนี้ก็สิเป็นกล้าเมล็ดพริกไว้ กล้าต้นพริก มีตะไคร้ อันนั้นก็สิเป็นมะเขือพวง หรือว่าบักแข้ง ต้นหอม อันนี้สิกล้ามะเขือม่วงค่ะ จับ จับ อันนี้มะเขือม่วงจ้า ซื้อมาจากอำเภอ เม็ดมัน เป็นดินที่เตรียมไว้ กบหน่อย อันนี้เสร็จจากอันกล้าเมล็ดอันมะเขือม่วงแล้ว บัดนี้สิอันกล้าผักสลัด ผักสลัด นี่เม็ดมัน หว่านลงแล้วบัดนี้ เลยบัดนี้สิรดน้ำ นี่รดอันนี้ ไอ้ฝั่งนี้มันเปียกอยู่แล้วจ้ะ เปียกอยู่แล้ว ฝนตกใส่ แต่ยังที่
เหลือ 9 นาทีละ
ฮะ
9 นาที
อันนี้ก็สิอันผักสลัดนี่รอประมาณอัน 2 ถึง 3 มื้อมันสิงอกมา แล้วค่อยมาอันแบ่งลงแปลง อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งนี่ <laughs> อันนี้อันมาแช่น้ำผักบุ้งนี่ ประมาณอัน 3-4 มื้อแล้วมันก็สิงอกแล้วล่ะ ใช่ นี่ล่ะจ้า ปลูกผัก กล้าผักไว้จ้า แล้วจะน้ำก็เกิดก็ส่ำนี้นะจ้า